ประโยชน์ที่เราพอที่จะทำกันได้เราก็จะทำ
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าจะยุ่งยากและลำบากอาจจะมีการเดินทางมาไกลแสนไกลแต่ด้วยหัวใจที่อยากจะเอาเนื้องานลงไปสู่ประชาชนเรื่องสาระเรื่องของปรัชญาผ่านงานศิลปะโดยศิลปินเนี่ยไปพัฒนาจิตใจคนได้นี่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราหลายคนที่ทำงานศิลปะน่าจะคิดเรื่องนี้ให้มากๆนะครับประเทศเราหรือว่าชาติของเราสังคมเราจะได้มีความจรรโลงมากขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับไม่ใช่เอาแต่ว่าจะไปนั่งดูบอลกันหรือว่าไปแทงบอลกันอย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับที่จะได้คิดและได้สร้างและได้ทำนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเอาไว้เลยนะคะว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการพูดคุยเรื่องราวของพี่ต่อเสบียงนะคะพี่ไก่
ครับ
แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะตารางก็จะมีไม่ใช่ตาราง บอล <laughs> นะคะ
ช่วงเวลา
ก็จะมีช่วงเวลาที่เราเตรียมกันที่จะบันทึกนะคะในการพูดคุย มีพ่อแม่พี่น้องชาว กาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะคะที่คุณบอลได้แจ้งมาเนี่ยนะคะว่าอยาก
ครับ
ให้คุณไก่แมลงสาบนะคะแล้วก็รวมไปถึงพี่ต่อด้วยนะคะเล่นเป็นแบบอะคูสติก
พลาสติกแบบสดๆนะครับ
นะคะแบบสดๆพูดไปพูดคุยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหลุด ก็หมายความว่าเหมือนแสดงสดนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหลุดก็คือหลุดไปนะครับก็ตามสภาพนั้นนะครับ
ค่ะ ตามสภาพก็คือว่าในแบบฉบับของพี่ไก่นะคะพี่ไก่แมลงสาบเนี่ยจะลักษณะคือจะพูดไปแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยพูดคุยไปด้วย
คือบรรยากาศการถ่ายทอดเนี่ยถ้าเกิดว่ามันก็จะแปลกไปอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีงานคอนเสิร์ตจะมีคนดูใช่ไหมฮะ
นะคะ ค่ะ
ตรงนั้นเราก็จะเล่นของเราไปมีเสียงปรบมือเสียงอะไรแต่พรุ่งนี้นี่อาจจะเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งในการที่จะต้อง สร้างเรื่องราวในการที่จะพูดคุยแล้วก็พูดกับหน้ากล้อง
ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็เหมือนกับออกอากาศอย่างนี้ไม่มีเราไม่รู้ว่าคนฟังกี่คนแต่ว่ามีคนฟังรู้ว่ามีคนฟังนะครับคนจะไปตบมืออยู่ที่บ้านเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับคล้ายๆกัน
ค่ะ
คล้ายๆลักษณะเดียวกัน
แต่เมื่อสักครู่คุณบอลแอบบอกว่าผมตบเอง <laughs> นะคะก็อันนี้ก็เป็นแรงใจอีกแรงหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางบ้านด้วยว่าพรุ่งนี้นะคะจะมีการบันทึกเหมือนกับเป็นบันทึกการแสดงสดของ
<laughs>
พี่ไก่แมลงสาบแล้วก็พี่ต่อเสบียงด้วย
ครับ
นะคะเป็นแบบอะคูสติก
แล้วรวมมาด้วยแล้วผมจะตอบ
ไม่รู้ว่า ลุงต่อจะยอมรับหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดูตามในสัดส่วนนะครับเรามีนักดนตรีหลายคนหลายท่านแต่ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆคงอาจจะไม่ค่อยได้ตื่นกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามีการทำงานในภาคค่ำคืนด้วยจนไปถึงตีสี่ตีห้า
นะคะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการพักผ่อนกันในช่วงเช้าถึงตอนบ่ายโมงช่วงพรุ่งนี้เราก็คือทำงานช่วงไหนก็ได้ทุกเวลาทำได้ทุกตลอดนะครับก็เป็นหน้าที่เรา
ก็ พรุ่งนี้ก็สบายๆนะคะตื่น เช้ามาก็ทำภารกิจให้เรียบร้อยทานข้าวนะคะคือเราทำชีวิตให้มันปกติ
โดยปกติ ปกติฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเรามาเล่นมาแสดงมาเล่นดนตรีแล้วก็ถ่ายทอดไปยังผู้ฟังอย่างน้อยก็ยังมีคุณบอยประสิทธิ์ได้ดูละคนหนึ่ง
ใช่แล้ว แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากจะดูหรือว่าอยากจะชมบรรยากาศก็สามารถที่จะมาได้นะคะอยู่ที่ศาลาปลื้มใจแห่งนี้
ครับ
นะคะก็เป็นสถานที่ตั้งสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวาง FM 98.15 MHz แห่งนี้
ครับ
นะคะก็ขอแจ้งให้ทราบแต่ว่าตอนนี้ พี่ไก่คะก็เดี๋ยวขอเชิญพี่ต่อ
เดี๋ยวพี่ต่อเปิดเพลงขั้นสักหน่อยไหมจะได้เตรียมจะได้ไม่มีช่องว่าง
ได้ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้เปิดเพลงฟังสักเพลงหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็คงจะต้องกลับมาในวันพรุ่งนี้ในการพูดคุยหรือต่อเลย
ฟังเพลงพี่ต่อ ก็
ต่อในวันนี้ใช่ไหม
คุยกันเลยค่ะ
ก็แล้วแต่เดี๋ยวดูว่าเหตุการณ์ของต่อจะพูดยาว2 ชั่วโมงหรือเปล่าหรือ3 ชั่วโมงหรือเปล่า
นะคะก็เดี๋ยว ฟังเพลงสักเพลง
เพลงหนึ่งครับ
แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาพูดคุยกับพี่ต่อค่ะ
พบกับคุณต่อเสบียง ครับผม
อันนี้เพลงพี่ต่อล้วนๆเลยนะคะ พี่นันคุย
ได้คุย จะได้สัมภาษณ์ได้คุยเต็มที่
โอเค
อย่างเดียวป่ะ ถึงบทจะสู้ก็ต้องสู้ ถึงบทสู้ก็ต้องสู้
เช่นตามฤดูกาลแต่ปลายสายทานก็ช้ำเย็น ฝน ซา
เอาอีเด็กอยู่เว้ย
ก็สดใส ผ่านรินไว้ให้ลมหนาว หันมามองชีวิตตัวเราก็ยังเป็นคนเหงาเหมือนเดิม
เราทิ้งไปที่เดิม เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำ ฝากไว้เลยมาสัมภาษณ์
อย่าเลย
ก็เนี่ย
น้ำขิงอะไรมีนะ หรือว่าจะจิบเบียร์ไปเรื่อย
เตรียมเพลงกันแหละเตรียมเพลงของต่อแหละ
ๆดึกๆก็ได้ น้ำขิง
ไม่ได้
คือในขณะที่พูดไปก็คลอเพลงไปด้วยคลอเพลง
จ้ะ
คนผ่านทางเลย
จ้ะ
ตอนต่อคนผ่านทางเลย
ดึกไม่ได้ดึกดึกหลับแล้วอ๋อจะเล่ามาทั้งวันเลย
โอ้ยพรุ่งนี้มีเวลาเยอะแยะ
ฝนเอ๋ยจะรู้บ้างไหม มีใครเขาเทใจให้เธอ
เกิดว่ามันจะก่อนจะ
น้ำมาเขาคิดถึงเสมอว่าฝันละเมออยากให้เธอ
ผมก็มาอากาศร้อนเลย เอาปลาไว้เยี่ยมไปให้หมด
คนหาย
เอาน้ำเอาไม่เอาน้ำมาให้บอลเลย
ใช่ใช่
เรื่องนี้ขอเถอะ
คนเอ่ย
ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งมาตรฐานอีกเว้ย
เลยผ่านไป
นี่เลย
ช่วยชะล้างหัวใจให้ใสสว่าง เป็นกำลังใจ ให้คนเลือนลาง ชุ่มช่ำไม่จืดจาง บนหนทางก้าวเดิน
ยังไง